แล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของซาร่ากับลูสองเพื่อนรักที่ได้ตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้วยกัน พวกเธอตัดสินใจจะเดินทางไปยังเกาะร้าง ที่ครั้งหนึ่งซาร่ากับลูเคยอาศัยอยู่ด้วยกันสมัยเด็ก แต่ปัจจุบันผู้คนได้พากันอพยพมาจากเกาะนั้นแล้ว จึงทำให้มันกลายเป็นเกาะร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ ทันทีที่ลูได้เห็นแอบบี้จอดรถอยู่ที่นั่น เธอก็ออกอาการเซ็งทันทีที่ซาร่าไม่ยอมบอกเธอเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าลูกับแอบบี้นั้นจะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน พวกเธอทั้งคู่ปฏิเสธทริปของซาร่า เพราะต่างไม่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมาด้วย ซาร่าก็เลยบอกเพื่อนสาวว่าเมื่อเดือนที่แล้วเธอไปตรวจร่างกายมา คุณหมอบอกว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือน ซึ่งนี่อาจจะเป็นทริปสุดท้ายในชีวิตของเธอแล้ว และเธอมีความหวังที่อยากจะให้เพื่อนสาวทั้งสามคนมารวมตัวกัน อย่างน้อยๆก็สักครั้งหนึ่งก่อนที่เธอจะตายจากโลกนี้ไป เมื่อเพื่อนๆได้ยินแบบนั้นพวกเธอก็ตอบตกลงทันที ก่อนที่ซาร่าจะเฉลยว่าฉันแค่ล้อเล่น แต่ฉันรับประกันได้ว่าทริปนี้จะต้องสนุกแน่นอน หลังจากนั้นสามสาวก็ตัดสินใจออกเรือด้วยความตื่นเต้น จนกระทั่งมาถึงเกาะร้างที่เคยเป็นบ้านเกิดของพวกเธอทั้งสามคน แต่กลับกลายเป็นว่าเกาะร้างก็คือเกาะร้างจริงๆ มันไม่มีอะไรให้พวกเธอได้เล่นสนุกกันเลย และทำให้พวกเธอต้องนั่งทิ้งเวลาไปเปล่าๆปี้ๆ ซาร่าที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้หยิบแผนที่แห่งกาลเวลาขึ้นมาดู ซึ่งมันเป็นแผนที่ที่เธอทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่สมัยยังเด็ก หลังจากนั้นซาร่าก็บอกเพื่อนๆว่า จุดหมายต่อไปของพวกเราก็คือการมุ่งหน้าไปยังฐานลับ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของพวกเรามากมาย แต่ในระหว่างทางลูกับแอบบี้ก็มีปากเสียงกัน เหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกกันเกิดขึ้นมาหกปีที่แล้ว ในตอนนั้นลูที่เมามากได้เผลอมีใจให้กับแฟนของแอบบี้ พวกเขาทั้งคู่ไปจบลงที่เตียงก่อนที่แอบบี้จะมาเห็นเข้า หลังจากนั้นลูก็พยายามขอโทษแอบบี้มาโดยตลอด แต่ทว่าแอบบี้ก็ไม่ยอมให้อภัยและโกรธเกลียดลูมาตั้งแต่นั้นมา เมื่อทั้งคู่ทะเลาะกันแอบบี้จึงได้ตัดสินใจเดินกลับแคมป์คนเดียว ซาร่าจึงได้บอกกับลูว่า นี่ก็ผ่านมานานมากแล้ว พวกเธอทั้งคู่ควรจะปรับความเข้าใจกัน ลูจึงได้ตัดสินใจเดินไปหาแอบบี้ แล้วตั้งใจจะขอโทษเธอด้วยใจจริง ก่อนที่พวกสาวๆจะได้พบกับนายพรานที่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ลูพยายามสังเกตดูว่าพวกเขาคือใครกันแน่ ก่อนที่เธอจะจำได้ว่านั่นคือเฮนรี่ ที่เป็นน้องชายของจิมมี่เพื่อนเก่าของพวกเธอ เฮนรี่ได้ทำการทักทายพวกสาวๆแล้วบอกว่า ผมจำพวกคุณได้พวกคุณเคยอยู่ที่นี่ ก่อนที่เขาจะแนะนำเพื่อนอีกสองคนให้ได้รู้จัก คนแรกมีชื่อว่าดีเร็ก ส่วนคนที่สองมีชื่อว่าอเล็ก แอบบี้จึงได้ตัดสินใจชักชวนพวกเขาให้อยู่ทานอาหารค่ำด้วยกัน พวกเขาได้พากันมานั่งรอบกองไฟ และถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยแอบบี้ที่เมามากพยายามจะอ่อยเฮนรี่เพราะเห็นว่าเขาหน้าตาดี ซึ่งเฮนรี่ก็เคลิ้มตามเธอเช่นกัน ซาร่าที่เห็นแบบนั้นจะได้ดึงตัวเพื่อนสาวออกมา เธอเตือนสติแอบบี้ว่าแอบบี้แต่งงานแล้วนะจะทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ทว่าแอบบี้ที่เมามากก็ไม่สนใจและกลับไปร่วมวงต่อ เธอพยายามอ่อยเฮนรี่อย่างต่อเนื่องก่อนที่จะออกอุบายว่า เธอจะขอตัวเข้าไปหาฟืนเพิ่มภายในป่า ก่อนที่แอบบี้จะส่งสัญญาณให้เฮนรี่ตามเธอมา หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัวเนียกัน แอบบี้ได้บอกเฮนรี่ว่าเธออยากเจอของจริง เฮนรี่จึงได้เริ่มจัดการเธอด้วยความเร่าร้อน สักพักหนึ่งแอบบี้ก็ตั้งสติได้ว่าเธอกำลังทำผิด เธอจึงได้ตัดสินใจบอกให้เฮนรี่หยุดก่อน แต่ทว่าเฮนรี่ในตอนนี้ก็มาไกลเกินกว่าที่จะหยุดได้แล้ว เขาลงมือกระทำกับแอบบี้อย่างรุนแรง หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลูที่ชักชวนดีเรกพูดคุย เธอถามกับพวกเขาว่าทำไมพวกคุณถึงรู้จักเฮนรี่ได้ ทั้งคู่ก็เลยอธิบายว่าพวกเขาเป็นทหารผ่านศึกที่เคยร่วมรบด้วยกัน พวกเราเพิ่งจะปลดประจำการออกมาได้ สิบแปด วันแล้ว ในสายตาของพวกเราทั้งคู่เฮนรี่คือฮีโร่ ถ้าหากไม่มีเขาในวันนั้นพวกเราทั้งคู่ก็คงตายไปแล้ว ในตอนนั้นพวกเราถูกหลอกให้ตกอยู่ใต้วงล้อมของข้าศึก ฐานทัพได้พยายามวิทยุให้พวกเราถอยกำลัง มีแต่เพียงเฮนรี่คนเดียวที่บุกฝ่าข้าศึกมาช่วยพวกเรา ไม่มีใครรู้เรื่องนี้และไม่มีแม้แต่กระทั่งเหรียญกล้าหาญ แต่สำหรับสายตาของพวกเราทั้งสองคนแล้วเขาคือฮีโร่ สักพักหนึ่งทุกคนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของแอบบี้ เธอพยายามดิ้นรนขัดขืนเฮนรี่ ก่อนที่เธอจะคว้าก้อนหินมาทุบหัวของเขาจนแน่นิ่งไป ทุกคนได้พยายามวิ่งตามเสียงของแอบบี้มา จนกระทั่งได้พบกับร่างของเฮนรี่ที่นอนแน่นิ่ง ทั้งดีเล็กกับอเล็กจึงได้เข้าไปเขย่าตัวเพื่อน แต่ทว่าเฮนรี่ก็ไม่ยอมตอบสนอง ทั้งสองคนจึงได้ร้องไห้โฮแล้วบอกว่าเฮนรี่ตายแล้ว ดีเร็กที่ได้เห็นแบบนั้นก็เริ่มคลุ้มคลั่งทันที เขาโทษแอบบี้ที่ลงมือฆ่าเพื่อนสนิทของเขา สามสาวที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้พากันวิ่งหนี ก่อนที่พวกเธอจะถูกไล่ตามมาและถูกฟาดด้วยปืนจนสลบไป ดีเล็กกับอเล็กได้มายืนถกเถียงกันว่าพวกเราจะทำยังไงต่อไป ดีเล็กเสนอว่าพวกเราควรจะฆ่าพวกเธอทิ้งซะ เพื่อแก้แค้นให้กับเฮนรี่ฮีโร่ของเรา แต่อเล็กก็บอกดีเร็กว่าใจเย็นก่อนพวกเธอไม่ได้ตั้งใจ พวกเธอเป็นแค่ผู้หญิงไม่ใช่ศัตรูในสนามรบ สักพักหนึ่งพวกสาวๆก็ได้สติกลับคืนมา ซาร่าจึงได้พยายามเจรจาว่าที่แอบบี้ฆ่าเฮนรี่มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก แต่เธอก็ทำไปเพื่อป้องกันตัวเอง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเธอถูกเฮนรี่ย่ำยี ดีเร็กที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมา เขาบอกกับซาร่าว่าสิ่งที่แกพูดกับสิ่งที่ฉันเห็นมันต่างกัน ครั้งล่าสุดฉันเห็นเพื่อนของแกคันกียิกยิก แล้วชักชวนเฮนรี่เข้าไปในป่าไม่ใช่หรอ แอบบี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยด่าดีเร็กว่าแกมันลูกตุ๊ด คิดว่าจับผู้หญิงมามัดเอาไว้มันทำให้แกดูเท่มากนักหรอ แน่จริงก็แก้มัดให้ฉันแล้วมาสู้กันตัวต่อตัวเอาไหม ทันทีที่ดีเร็กได้ยินแบบนั้นเขาก็ของขึ้น ดีเร็กได้จัดการตัดเชือกให้กับแอบบี้ ลูกับซาร่าจึงใช้จังหวะนั้นแก้มัดให้กับตัวเอง ทั้งคู่ได้ผลักดีเร็กกับอเล็กทีเผลอก่อนที่จะวิ่งหนีไป ทั้งสามสาวได้วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเข้าไปในป่า แล้วพยายามหาที่ซ่อนโดยมีพวกมันไล่ตามมา ดีเล็กได้ตะโกนลั่นป่าว่าพวกแกทุกคนจะต้องตาย หลังจากนั้นแอบบี้ก็จัดการกางแผนที่ของซาร่า เธอเดินตามแผนที่มาเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับฐานทัพลับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็คือซากของบ้านหลังเก่า ทันทีที่ได้ยินเสียงฝีเท้า แอบบี้จึงได้รีบจัดการซ่อนตัวทันที ก่อนที่เธอจะเห็นว่าคนที่ตามมาก็คือซาร่ากับลู ทั้งสามคนได้กอดกันด้วยความดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง ก่อนที่แอบบี้จะร้องไห้ออกมาและขอโทษเพื่อน แอบบี้ได้บอกกับเพื่อนว่ามันเป็นความผิดของเธอเองเธอไม่น่าทำแบบนั้น ซาร่าก็เลยปลอบใจเพื่อนแล้วบอกว่าเราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ทั้งสามคนได้วางแผนการที่จะหนีออกไปจากเกาะนี้ ด้วยการรอให้ฟ้ามืดแล้วค่อยย่องไปที่เรือ ทันทีที่ความมืดเข้าปกคลุม ทั้งสามคนจึงได้ตัดสินใจเดินไปที่เรือตามแผนที่ได้วางกันเอาไว้ แต่ปรากฏว่าพวกของดีเรกได้จัดการตัดเชือกเรือของพวกเธอไปแล้ว จึงทำให้เรือถูกกระแสน้ำพัดออกไปสู่ทะเล แอบบี้ได้บอกทุกคนว่าพวกเราต้องว่ายน้ำไปที่เรือ แต่ทว่าซาร่าก็แย้งว่าเธอทำไม่ไหวหรอก เธอจะต้องจมน้ำตายก่อนที่จะถึงเรืออย่างแน่นอน มิหนำซ้ำอุณหภูมิของน้ำตอนนี้ก็เย็นเกินไปด้วย แอบบี้จึงได้บอกทุกคนว่าในพวกเราทั้งสามคนฉันว่ายน้ำเก่งที่สุด ฉันจะรีบว่ายน้ำไปที่เรือและพายเรือกลับมารับพวกเธอ หลังจากนั้นทั้งสามสาวก็รีบคลานไปที่ชายหาด ก่อนที่ซาร่าจะสติแตกและโวยวายว่าเธอทำไม่ได้แน่ หลังจากนั้นซาร่าก็พยายามจะวิ่งกลับเข้าป่า ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด ลูกกระสุนได้พุ่งทะลุตัวซาร่าจนทำให้เธอล้มลงเสียชีวิตคาที่ สองสาวที่เหลืออยู่จึงรีบวิ่งหนีลงน้ำด้วยความหวาดกลัว แอบบี้ได้บอกให้ลูแข็งใจเอาไว้แล้วว่ายไปที่เรือ แต่ลูก็ทอดสายตาออกไปแล้วบอกว่ามันไกลเกินไป มีหวังพวกเราจมน้ำตายก่อนแน่ก่อนที่จะไปถึงเรือ ระหว่างนั้นอเล็กกับดีเร็กก็ระดมยิงใส่พวกเธออย่างเมามัน จนกระทั่งอเล็กนั้นพลาดท่ากลิ้งตกเขาจนขาหัก แอบบี้ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้บอกเพื่อนว่ายน้ำเข้าฝั่งไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ขึ้นฝั่งแล้วหนีมาซ่อนตัวที่บ้านไม้ตามเดิม พวกเธอถอดเสื้อผ้าที่เปียกออกแล้วกอดกันเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น ก่อนที่ลูจะร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่าซาร่าตายแล้ว พวกเรากำลังถูกทหารที่มีอาวุธครบมือตามล่า เราจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่แน่ๆ แอบบี้ที่ได้ยินแบบนั้นจะได้ตบหน้าลู เธอบอกกับลูว่าพวกเราจะต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้ อย่าทำให้การตายของซาร่าต้องสูญเปล่า ลูจึงได้ถามว่าจะทำได้ยังไงแม้แต่อาวุธเรายังไม่มี แอบบี้จึงนึกขึ้นมาได้ว่าเธอฝังกล่อง time machine เอาไว้ในป่า เธอกับลูจึงได้ช่วยกันตามหาและขุดกล่องใบนั้นขึ้นมา ซึ่งภายในนั้นก็เต็มไปด้วยข้าวของ และพอจะมีอาวุธให้พวกเธอได้ใช้อยู่บ้าง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันเหลาไม้แหลม และเอ่ยคำขอโทษต่อกันเป็นครั้งแรก ลูได้ขอโทษแอบบี้ที่แอบแซบแฟนของเธอ เธอเสียใจและรู้สึกติดค้างอยู่ภายในใจมาตลอด แอบบี้ก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้โกรธแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเธอก็เลิกกับไมค์ไปแล้วด้วย เธอยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครแม้แต่กระทั่งซาร่าก็ตาม รุ่งเช้าวันต่อมาทั้งสองสาวได้ย้อนกลับมาที่ชายหาด พวกเธอได้พบกับอเล็กที่ถูกทิ้งให้นอนบาดเจ็บอยู่ตรงนั้น แต่ปราศจากวี่แววของดีเร็กไม่รู้ว่าเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แอบบี้ได้บอกแผนการกับลูว่าเราจะแอบย่องเข้าไปแล้วใช้มีดแทงคอของมัน ซึ่งมันจะตายทันทีและไม่ทันได้เจ็บปวด เมื่อมาถึงนาทีเป็นนาทีตายแอบบี้กลับรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา ลูจึงได้ตบหน้าเพื่อนและบอกว่าฉันจะคอยระวังหลังให้ จัดการฆ่าพวกมันซะแล้วกลับบ้านกัน หลังจากนั้นแอบบี้ก็ค่อยคลานเข้าไปใกล้ตัวอเล็ก เธอได้คลานทับเศษไม้จนทำให้เกิดเสียงดัง และทำให้อเล็กรู้สึกตัวสะดุ้งตัวตื่นขึ้น อเล็กที่เห็นว่าแอบบี้พยายามจะคลานเข้ามาจัดการกับเขา เขาจึงได้ตะโกนร้องเรียกดีเร็กให้มาช่วย ทั้งคู่ได้ต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา ก่อนที่ดีเร็กจะวิ่งมาพร้อมกับปืน ลูที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตัดสินใจออกมาจากที่ซ่อน เธอพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของดีเร็กโดยการวิ่งล่อเข้าไปในป่า ทางด้านของแอบบี้เธอก็ได้บีบขาที่หักของอเล็ก จนทำให้มันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นเธอก็คว้าปืนของมันแล้วจัดการลั่นไกแอบบี้นั้นตั้งใจจะยิงไปที่ดีเร็กเป็นรายต่อไป ก่อนที่เธอจะพบว่าปืนไม่มีกระสุนแล้ว ในตอนนี้ดีเร็กได้วิ่งไล่ตามลูมาติดๆ ลูได้วิ่งหนีดีเร็กจนกระทั่งมาถึงทุ่งโล่งที่ไม่มีที่ซ่อน ดีเร็กที่ได้เห็นแบบนั้นจะได้หัวเราะสะใจ เขายกปืนขึ้นมาแล้วเล็งไปที่เธอตั้งใจจะลั่นไก แต่ทว่าแอบบี้ก็พุ่งเข้ามาชาร์จเขาจนทำให้ดีเร็กยิงพลาด ซึ่งนั่นก็เป็นกระสุนนัดสุดท้ายของเขาแล้วเช่นกัน สองสาวได้ชักมีดขึ้นมาและตั้งใจจะสู้แลกชีวิตกับดีเร็ก ดีเร็กที่เสียท่าจึงได้ตะโกนออกมาด้วยความแค้นว่า พวกแกทุกคนจะต้องตายอยู่ที่นี่ สองสาวได้มองตากันและพุ่งเข้าไปประจันหน้ากับดีเร็ก ในตอนนี้พวกเธอไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว ลูได้พุ่งเข้าไปหาดีเร็กก่อนที่จะถูกมันฟาดเข้ากับก้อนหิน ก่อนที่มันจะตามมาซัดหน้าของแอบบี้อย่างไม่ยั้ง หลังจากนั้นลูก็คว้าไม้ปลายแหลมของเธอขึ้นมา เธอวิ่งเข้าไปเสียบหลังของดีเร็กแต่ทว่ามันก็ยังไม่ตาย มันได้ดึงไม้ออกมาและแทงกลับคืนเข้าหาลู แอบบี้ที่เห็นแบบนั้นจะได้เข้าไปกระโดดกัดคอของดีเร็ก แต่ทว่าดีเร็กก็คว้าคอของเธอเอาไว้แล้วบีบแน่นขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้ลูเหมือนคนหมดสภาพไปแล้ว ส่วนแอบบี้ก็กำลังจะขาดอากาศหายใจ จนกระทั่งสายตาของแอบบี้ได้เหลือบไปเห็นลูที่คลานไปหยิบมีด เธอจึงได้พยายามยื้อเวลากับดีเร็กก่อนที่จะส่งสัญญาณให้ลูจัดการมันเลย ลูจึงได้จัดการปาดคอของดีเร็กจนเลือดพุ่งกระฉูด ก่อนที่ร่างของมันจะล้มลงและขาดใจตาย หลังจากนั้นทั้งสองสาวก็นั่งเรือของพวกมันเพื่อเดินทางกลับบ้าน ทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันและกลายเป็นเพื่อนรักกัน แต่น่าเสียดายที่ซาร่าไม่ได้อยู่ด้วย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังระทึกขวัญฟอร์มเล็กที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่กลับสนุกลุ้นระทึกและโหดเอาเรื่อง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่ายังไงดี เป็นความบังเอิญความซวยหรือตั้งใจ ที่ทำให้สามสาวเพื่อนรักต้องมาเผชิญหน้ากับกลุ่มทหารผ่านศึก ทันทีที่แอบบี้พลั้งมือฆ่าเฮนรี่ เหตุการณ์ทุกอย่างก็เลยเถิด ดีเล็กกับอเล็กจึงตั้งใจจะฆ่าพวกเธอเพื่อแก้แค้น และทำให้เพื่อนคนที่เหลือต้องพลอยซวยไปด้วย ซึ่งหากใครที่ชอบดูหนังแนวไล่ล่าและเอาชีวิตรอด เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่สนุกดีครับ ก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Black Rock ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ